พี่มานะเพื่อนนะคะ สังเกตว่าพี่มาทำงานอะไรวันศุกร์ตอนบ่ายเนี่ย ก็เพราะว่าเราเนี่ยมีนัดติวกับนักเรียนนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนคนไหนอยากเรียนพิเศษก็ต้องมาเรียนวันเรียนนี่แหละ แต่แค่ว่ามันต้องเรียนตอนเย็นนะอันนี้ก็คือเรียนพิเศษเพิ่มความรู้นะคะ เราต้องพาไปดูโรงจอดรถอันนี้นะคะก็จะเป็นห้องต่างๆนะคะแล้วก็จะไปห้องของผอ.ไปคุยกับผอ.หน่อยสิเรื่องนักเรียนห้อง เรื่องนักเรียนห้องเรื่องลูกผอ.เนี่ย สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะผอ.พอดีว่าลูกของผอ.มาเพี้ยนพ่านและเด็กๆของฉันก็อยู่ไม่ได้ค่ะ อะไรเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไม่อยู่นี่อีกต่อไป ดีนะคะก็จะเป็นรางรถต่างๆรถค่ะ เดี๋ยวก็จะขับมาอีก2คันเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นแม่แล้วก็ตา เพราะว่าเขาก็มาทำงานที่นี่เหมือนกัน และอันนี้ก็จะเป็นรถของ จ้าเปีย จ้าเช็ดค่ะ เพราะว่าก็มีอาชีพที่โรงเรียนนะ ทุกคนเนี่ยรับอาชีพที่โรงเรียนหมดเลยแต่เปียก็จะรับข้าวของเป็นขายนะคะ ขายอาหารตามสั่งต่างๆนะคะ ก็จะเป็นผัดกะเพราพวกหมูอะไรนะคะ แล้วก็แต่พอมีหน้าที่ให้อาหารแล้วก็ไปส่งของนะคะ นี่น้องหมาไม่ได้มีแค่นี้นะ มีตั้งหลายตัว แต่ตัวใหญ่กันหมดแล้วเนี่ย ประมาณเท่าอีเตี๋ยวเนี่ย แม่เตี๋ยว เตี๋ยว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 หันหน้ามา จูดใหญ่ แล้วก็น้องแพนด้า สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ แล้วเราก็จะมาสอนนักเรียน ตอนนี้นักเรียนก็มาเล่นที่สนามเด็กเล่นกัน เยอะมาก เราก็ เริ่มสอนกันเลย เราต้องหาที่ตั้งก่อน สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนรู้ประวัติของผ้าผืนนี้ไหมคะ ที่ครูเล่านะคะ ไม่รู้ใช่ไหมคะนักเรียน นี่ผ้าผืนนี้นักเรียนรู้กันไหมคะว่ามันมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ที่มันอยู่ได้ยาวนานโดยไม่สกปรกแต่ยับ มันเป็นของชาวอะไรคะ มันไม่ใช่ศาสนาเราแต่มันเป็นพวกชาวอะไรอินเดีย โอเค ถูกต้องค่ะ มันเป็นผ้าของชาวอินเดียนะคะ ที่ ชาวอินเดียเนี่ยเขาจะเอามาผูกตรงหัวอย่างเงี้ยให้มันเป็นแบบจริงๆ ฮะ เล่นอยู่ เดี๋ยวบอกอีกทีตอนแม่ปลากลับมา นี่นะคะมันก็จะเล็กๆนะลูก เล็กกว่านี้นะคะ เนี่ยเล็กเท่านี้เลย แต่มันจะยาวกว่านี้แค่เพียงแค่ครูมัดอย่างนี้เฉยๆมันถึงเล็ก อ่ะข้อสอบนักเรียนมา เดี๋ยวครูเอาข้อสอบนักเรียนก่อน เพื่อให้นักเรียนสอบนะลูก วันนี้มี เดี๋ยววันนี้นะคะเป็น ผู้จัดการที่เป็นแม่ของคุณครูเนี่ยมานะคะเดี๋ยวจะมา แจกรูปแบ็คพิงค์ที่ปริ้นมาแล้วนะเพราะว่าเห็นนักเรียนตั้งใจเรียนกันแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้นะต้องดูที่คะแนนผลสอบตัวเองเนี่ยทั้งหมดเลย เดี๋ยวครูจะเรียกชื่อต่างๆนะคะนักเรียนถ้าเป็นชื่อของนักเรียนเนี่ยก็ลุกออกมาแต่ถ้ายังไม่ใช่ชื่อเนี่ยไม่ต้องลุกรอนะคะ เด็กหญิงสรันพรบุญสนองโอเค
มาค่ะ
เดี๋ยวนักเรียนค่อยไอ้นี่ก่อนนะเดี๋ยวครูจะเรียกชื่อก่อนนะสรันพรบุญสนองคนแรกนะ
มาค่ะ
แล้วก็ วุฒิพัฒน์ลูกอิน
มาครับ
ครูจะบอกคนไหนผิดนะ คนแรกได้ A คนนี้ได้ D ก็คือผิดไป2ข้อ นะลูก แล้วก็3เด็กหญิงวรัมพรแสงกล้าได้เต็ม
ครูฝนมาครู
6อันนี้ก็คือเรียนพิเศษเก็บคะแนน
อ๋อฝนมาสิครู
ก็คือเต็ม6เลย6เต็ม6
ครูฝนตกอ่ะ
อะไร เพราะว่าที่โรงเรียนก็มีปัญหาอย่างนี้เหมือนกันผู้ปกครองเขาก็มาช้ากัน อย่างเช่นหนูกลับหนูก็ต้องอยู่เย็นใช่ไหมไม่รู้หรอว่าหนูต้องกลับอยู่เย็นน่ะ
ครูฝนมา
หนูกลับอยู่เย็นนะไม่สงสารครูเลยเหรอ โอเค6เต็ม6จ้ะลูก วิรายากันเชียงต่อไปโซฟา โซฟาได้เต็ม10เหมือนกัน
คนที่จะเทศบอกอะชื่ออะไรนะ
กุชชี่
กุชชี่แหละเออคนนี้แหละ
กุชชี่ได้10เต็ม10นะลูก
และตอนนี้กุชชี่ไปอยู่ห้องไหนอะ
กุชชี่เหรอไม่รู้อ่ะแต่ไม่ได้อยู่ห้องคิงมั้ง แล้วก็ กีด10 เต็ม 10แล้วก็ อะไรวะ แป้งล่ำได้5 เต็ม 6นะลูก โอ้โห หนูได้แค่2 คะแนนเองนะ
หลานตะเชษได้เท่าไหร่มะนาวอ่ะศูนย์
ปกป้อง มะนาวได้อันดับ1ของห้อง
เฮ้ย โกงมาบอกว่า
ฮะ
ใช่ปะครูดูดิ
ใช่ถูกก็ถูกไง
มันดูแต่โทรศัพท์นะมะนาวอ่ะครู
ปรนัยวันนี้ยังถูกเลย
มันดูแต่โทรศัพท์นะ
อ้าวก็เขาก็ตั้งใจเรียนนะ
ครูตรวจอีกทีดิ อ๋อตั้งใจเรียนแล้วไม่ชอบได้มีปัญหา แต่มันอยู่บ้านดูแต่โทรศัพท์อ่ะ
ฮะ โทรศัพท์อะไร มันใช่เหรอมันอันนี้คือเรื่องเรียนนะ เช่สอบตก เด็กชายเช่ได้2 คะแนนก็คือ ยามสอบด้วยค่ะยอมได้2 คะแนน แต่เช่ได้2 คะแนนนะ เพราะว่าเช่ผิด4 ข้อ
สองอะไรอะครูผมนำ3-2แล้วเนี่ยผมเล่นตัวอีกลูกแล้ว ผมต้องนำ3-2เนี่ย ผมจะขึ้นนำแล้ว
นี่ลูกนี้ดีกว่า
ผมขึ้นนำ3-2แล้วครูผมไม่สนใจแล้ว
หนู 3หนู2แล้ว คือต้องแข็งกินกล้วยกับตา ทำไมแข็ง หวานมาก
อ้าวกินแล้วเหรอนะ3 เท่า เปลือกทิ้งถังขยะ
เหมือนลิงเลยอ่ะ <laughs> พอแล้วนายเดี๋ยวเอาเรื่องไปดูกันเอง อย่าเพิ่ง ที่ครูถามว่าผ้านั้นเป็นผ้าของชาวอะไร นักเรียนตอบว่าอะไรคะ
เฮ้ย
ชาวอินเดีย และชาวอินเดียมีประวัติความเป็นมายังไงคะ ยังไม่รู้ก็เปิดแบบฝึกหัดหน้า 64 มาเลยค่ะ มันไม่มีหน้าหนูก็ต้องดูนะคะ อะไรที่หลัง 64 อะไรก่อน หรือจะดูอย่างนี้ก็ได้ อะไรก่อน 64 อะไรหลัง อะไรหลัง 64 ดูกันเองมันจะมีหน้า ชาวเมียน ชาวอินเดีย ใช่ลูกค้าใช่ค่ะ ลูกเหมียวก็ได้ เป็นอันดับสองรองลงมานะลูก
ลูกเหมียวเหรอลูกเหมียว
ลูกเหมียวได้อันดับสองรองลงมา
ลูกเหมียวอยู่ปออะไรเนี่ย
ป.2 ด้วยกัน
แต่คนละห้องเหรอ
ไม่อยู่ด้วยกันในห้องคิง
ห้องเดียวกันเหรอ
อือฮึ
ลูกใครลูกเหมียวเนี่ย
ฮะไม่รู้เหมือนกัน
แล้วลูกครูต้อชื่ออะไร
ลูกคุณต้อชื่ออะไรไม่รู้ ชิงชิง ชิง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  แต่ถือว่าพี่เป็นคุณครูได้ไงเพราะว่าพี่ฉลาดสุดในห้อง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  มา 64แล้วใช่ป่ะแล้วก็ไป เปิดหน้าต่อไปมันจะเป็นให้วาดรูปภาพที่ครูโชว์มาให้ดูนะนี่อันนี้จ้ะ มันจะเป็น มันไม่ใช่อะไรหรอกมันแค่เป็นกระโปรงชุดแบบว่าชุดชาวอินเดียไง ดูนะและติวมา โอเคนะคะ ก็ โอ้ยคิดถึงจังเลยยังไม่เจอจนมาตั้ง เฮ้ยสวยอ่ะสวยมากเลยทุกคนโอเคนะคะ เกือบเห็นนมแล้วเนี่ยถ้าถอดหัวก็เป็น เราจะแต่งงานแล้วอ่ะ ขอบคุณนะคะชาวอิสลามเราเป็นครูสอนอิสลาม เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ และเดี๋ยวเราก็จะแต่งมาเป็นชุดอิสลามเลย นี่ต้องทำอย่างนี้